Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast กล้าไหม เลิกทำตัวเป็นเทพ นั่งชูคออยู่บนเสลี่ยง ทางเลือกทางรอดสุดท้ายของประยุทธ์ สถานการณ์การเมืองเวลานี้มีคำถามกันมากว่ารัฐบาลจะไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ ลุงตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จะทู่ซี้ต่อไป หรือถูกบังคับให้พอแค่นี้ และหากจะไปต่อนอกจากด้วยสถานการณ์บีบคั้นมากขึ้นเรื่อยๆ ทางเลือกทางรอดมีแค่ไหน ทุกย่างก้าวของลุงตู่เพลานี้ถูกมองว่าล้วนเต็มไปด้วยทุ่นระเบิด หลังจากพี่ป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พี่ใหญ่สามปอ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ โชว์ skill เล่นเกมการเมืองขั้นเทพ ทำทีอัปเปหิธรรมนัส ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรค ตามคำขอของน้องตู่และแรงกดดันของบรรดาก๊วนพลังประชารัฐ สายนายกเพื่อเส้นสังเวยแพ้เลือกตั้งภาคใต้ แต่กลายเป็นออกยกแก๊งไปรวมตัวกันที่พรรคเศรษฐกิจไทย พรรคสำรองของตนเอง ที่มีบิ๊กน้อย พลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยา อดีตประธานกรรมการยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ คนสนิทเป็นหัวหน้า และพลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณ น้องชายลุงป้อม เป็นที่ปรึกษา ซึ่งทำให้ฟากฝั่งลุงป้อม มีแต้มต่อเหนือลุงตู่อีกหนึ่ง ตรงกันข้ามกับพลังประชารัฐที่แตกร้าวค่อยๆตายลงไป หมากเกมนี้สะเทือนเลื่อนลั่น ลุงตู่แม้จะแก้เกมด้วยการท่องคาถาไม่ยุบสภาไม่ลาออกตามด้วยการมุดเข้าป่ารอยต่อเพื่อแสดงภาพความสัมพันธ์พี่น้องยังรักกันจนวันตายเหมือนทุกครั้งที่มีปัญหาขัดแย้งแต่คำถามที่ตามมาภาพแบบนี้ยังขลังอยู่หรือแถมการแสดงโมเมนต์อารมณ์อ่อนไหวเปิดเพลงปลุกปลอบใจขออย่ายอมแพ้ในที่ประชุมกับคำพูดผมไม่แพ้ใครอยู่แล้วดูเฟกขัดกับใบหน้าอิดโรยย้อนแย้งกับสภาพที่เป็นอยู่อย่างไม่อาจปิดกันได้วันต่อมายังถูกนักร้องเจ้าของเพลงที่ลุงเปิดอ้อมสุนิสาสุขบุญสังโพสต์ย้อนสอนว่าตอนนี้อยากร้องเพลงถอยดีกว่าเพลงดังอีกเพลงของเจ้าตัววนไปเรื่อยๆคล้ายบอกลุงตู่ไกลๆว่าแทนที่ขออย่ายอมแพ้ไม่สู้ถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่าไหมลุงบทเพลงก็ว่ากันไปตามทำนองแต่ชีวิตจริงเพราะอะไรลุงควรต้องถอยน่าคิดตรงนี้พูดง่ายๆว่าเป็นช่วงเวลาหนักหน่วงของรัฐบาลและลุงตู่ที่ต้องยอมรับแล้วนับถอยหลังได้เลย รัฐบาลปริ่มน้ำนี้มีทางรอดไปได้สักกี่น้ำ นั่นคือคำถาม ซึ่งฝ่ายค้านมองว่าจะได้แค่สมัยประชุมนี้ หากเปิดสมัยประชุมหน้าจะมีเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เรื่องพรบงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากเป็นการเมืองในฟากรัฐบาลเป็นแบบนี้ ซึ่งนั่นหมายถึงสถานะของรัฐบาลคงไปไม่รอดสรุปด้วยเกมการเมืองที่เป็นภัยคุกคามลุงตู่ขณะนี้ วิษณุและฝ่ายค้านต่างมองไปในทางเดียวกัน ซึ่งหากอธิบายให้ชัดขึ้นไปอีก ก็อย่างสนธิลิ้มทองกุล ผู้เฒ่าเล่าเรื่องจากค่ายบ้านพระอาทิตย์ วิเคราะห์ฟันธงลงไปในรายการ คุยทุกเรื่องกับสนธิ สั้นๆง่ายๆว่า เอ็นเกม มันจบแล้วนายดูอย่างนี้แล้วเหมือนเวลาเกือบแปดปีที่อยู่ในอำนาจของพลเอกประยุทธ์ใกล้จะถึงเวลาอันเป็นสัจธรรมไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าสูงสุดคืนสู่สามัญประเด็นนี้ก็มีคำถามว่าลุงตู่ที่อีโก้สูงยอมหักไม่ยอมงอผมไม่แพ้ใครอยู่แล้วจะทำใจได้หรือจะฝ่าวงล้อมหมากการเมืองอย่างไรผู้เฒ่าเล่าเรื่องสันทัดกรณีบอกว่าหากพลเอกประยุทธ์ยังอยากจะสัปยุทธ์ต่อในวงการการเมืองคิดว่ายังอยากจะไปต่อไหวอยากสืบทอดอำนาจมีหนทางเดียวเท่านั้นพลเอกประยุทธ์ต้องเลิกทำตัวเป็นเทพเสียทีตลอดมาพลเอกประยุทธ์เป็นนายกที่แสดงตัววางโพสิชั่นตัวเองอยู่เหนือการเมืองเหนือนักการเมืองไม่เกลือกกลั้วกับพรรคหรือสสของพลังประชารัฐเรียกว่าการเมืองเรื่องขัดแย้งผลประโยชน์เรื่องน้ำเน่าพี่ป้อมก็รับไปเต็มๆลุงตู่เพียงลอยตัวอยู่เหนือปัญหาไม่ต่างอะไรกับคนบุญหนักศักย์ใหญ่ที่นั่งชูคออยู่บนเสลี่ยงให้พี่ป้อมและพวกแบกหามเอาเป็นว่าขอแต่พลเอกประยุทธ์เลิกทำตัวเป็นเทพยอมลดตัวเป็นนักการเมืองที่ตัวเองเลี่ยงเกลือกกลั้วมาตลอดอาจจะพอเป็นทางเลือกทางรอดสุดท้ายที่เป็นไปได้ในสายตาผู้เฒ่า งานนี้ก็แล้วแต่ว่าลุงจะกล้าไหมออกความเห็นมาตรงนี้ก็ด้วยความปรารถนาดีนะจ๊ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ